สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดจ้าเห็ดหน้าขาว งามงาม ดอกงามงาม นี่แต่เห็ดหน้าขาวแนวเดียวอ้อยต้อยจ้า ลูกไปเก็บมาจ้าแม่พรรณีไปเก็บบ่ได้ดอก ไปเก็บบ่ไหวลูกไปเก็บมาเดี๋ยวนี้ค่ะแสดงว่าหลายเติบได้เนี่ย ข้าวเดียว เพิ่งเที่ยงกว่าๆก็มาหอดบ้านแล้ว
งามเนาะ
งามอยู่ งามดียังวะ
คุณโคกเก็บนาเขา
มีแต่เห็ดหน้าขาวแนวเดียวอ้อยต้อย
รับติดแล้วซ่า
รับแล้ว สะอ่อนอยู่จ้าพี่น้องสะอ่อนอยู่ แกงย้ำใดก็แซ่บย้ำนั่น หนึ่งตำเจียวก็แซ่บค่ะเจียวเห็ด โอ้งาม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  เป็นดอกดีดี งามหลาย
มันเนาะจ้างแข็ง
จ้าเขาจะไปเฮ็ดจังใดไปบ้านย้ายเขาก็บ่จักเขาจะขายจะเขาจะอันใด
ว่าได้กินที่แค่เรากินแล้ว
สะอ่อนค่ะแม่พรรณีก็สะอ่อนสะอ่อนเห็ดนี่ก็ได้ มาเบิ่งเห็ดบ้านนี่อีกแล้วจ้าบ้านหลานวังใดในบ้านลูกไผ่ หลานซ้ายได้หลายก็ลูกไผ่อยู่ มันบ่ได้ตาใหญ่ปานนี้เด้ล่ะตามันน้อยๆก็บ่นั่น บ่เต็มดีปานใดแต่ว่าก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่
เขาบ้านไปเอาต้นมองเขาเคยเอาแล้วผมบ่ฮู้จักเทียบผม
ขนาดบ่ฮู้จักเทียบเนาะก็ยังได้หลาย
บุกไปทั่วทิศทั่วแดน ไปปุ๊กนั่นแหละพ่อ
แสดงว่าเห็ดหลายอยู่เด้เนี่ยเนาะ สะอ่อนพี่น้องสะอ่อนเห็ด เห็ดขาว มีแต่เห็ดขาวอย่างเดียวเนาะ
รถบ่ทันจอดเลยได้จุ่ม โตนลงรถไป
ฟ้าวกับเห็ดหลายอ่ะติ
ตกใส่ถุงมา ไม้ติดใส่เสียน่ะ ก็ดอก20ดอกก็ปาดทุกเลย
เอาสะออนเห็ด เบิ่งเฮียนนั่นเบิ่งเฮียนนี่อยู่นี่ล่ะ โอ้ยเกิดอยู่กับป่าอยู่คาบ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาเลยติตุก มันแปลกเนาะ
ถ้าบีผมบอกเขาไป
ได้ก็ไปเบิดละคนมัน
แม่น
ถ้าบีไปรถ
หนองบัวระวีจังหวัดชัยภูมิ
จอดอยู่ที่แยกตรงไหนเขา
อัน คนหายพวกเก็บเห็ดหายก็บ่แม่นอยู่หนองบัวระเวนหรืออยู่ไสอยู่ภูแลนคาติ อยู่ไสที่เขานำหาอยู่น่ะ
นี่ละ
เทพสถิต
โอเทพสถิต
ฟากกัน ฟากระเวียไปอีก
ล่างก็บ่ล่างยากปานใดดอกดัวมันดอกงามอยู่มันบ่มุน
ฝนบ่ตกใส่ไข่
เออ
ฝนตกใส่อย่าว่าบาปเขาใส่กีบนะที่มีแต่ดินทราย
หันดัว
ยำลงไปพรวดๆเนาะล่างบ่ดี
โอ้สะออน สะออนเห็ดสะออนเห็ด แม่นบ่แม่นตาน้อยๆเด้เนี่ยปื๊ดบางอย่างหนักเลย โอ้ย ได้หลายก็ไปสู่หม่องพุ่นด้วยเนี่ย ไปผู้เดียวได้ตาหน่อยบักใหญ่ปานเนี่ย
กูไม่ใช่
อีหยังก็ตุ ที่หนึ่งเอาดอก หนึ่งเอาเจาะให้เรากิน
หนึ่งก็ใส่ใบตองห่อ
บ่ให้น้ำไหลออก
อืม
ตัวเราให้เยอะหน่อยมันจับ
เอากี่ตู้แล้วใส่
แม่มันหวานไหม
แซ่บอยู่ได้ล่ะ ไปสู้ปูเถากินแหน่มันน่ะ
มันอีหยัง
มันม่วง
เอามาแต่ไส
ซื้อมาเมื่อวานนี่มันหนึ่ง หนึ่งไปกินเก็บเห็ดก็เลยซื้อมา
ผู้เฒ่ากิน
โอ้อยู่พุ่นเพิ่นได้กินเห็ดปวกว่าติโอ้เป็นตาสะออนแท้เห็นแฮงแซ่บหลายเห็ดปวก
ออกอยู่ป่าเห็ดแล้วป่า อันนี้แล้ว ป่าอย่างแล้วมันจะอึด
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ออกอยู่น้ำไห้นา
แซ่บหลายเห็ดปวกก็แซ่บหลายตำแจ่วก็แซ่บ
โอ้ยปีนี้ยังออกข้างบ้านฮะ
เอามันคือบ่ได้มากินจากเทียสนะ
เอาซื่อ
ฝนมันมือมันออกฝน้
โอ ย
ตกเหมือนมือยังครับเยอะ
แก่ปานใดก็แซ่บเด้อแต่กี้อยู่นะ
เปื่อยเหมือนเหรอ
เห็ดปวกตาบอยู่นะแก่จนว่าขี้แห้งเอามาตำแจ่ว
บ่แก่แล้วนี่มันเปีย
หอมหินหิน
เกิดอยู่ในป่าอยู่ทางนี่ลำกา
ฝนตกใส่มันไหม
อืม
เห็ดปวกตับโอ้ยถ้ามันเจ็บมันเป็นกระตาแม่นผู้ใดบ้านมันเห็ดเบียร์มันเอาไม้ตีมัน
ป๊าดเห็ดปวกตาบบัดนี้แหม่
มันก็เป็นตะย่านเนาะเห็ดปวกตับเนาะก็คือเห็ดเบียร์
ซุ่มบ่รู้เห็ดบ่รู้ดอก เตะทิ่มเบิดล่ะ
เห็นออกทั้งทางขามันก็เป็นตะย่านเนาะ
อันนี้ต้องปอกเปลือกมันออกไหม
มาปอกก็กินได้ อะไรลูก
เกิดอยู่น้ำกลางหนทางรถไปเหยียบแตกก็บ่
โอ้โอ้โอ้มันตายแล้วมันตายแล้ว แม่ขามันแล้ว แม่ขามันแล้วลูก
จำใดจำหนึ่งก็พอละเอาไปขายโลดนะ ได้ค่ารถค่าล้าน่ะนะ
ไม่ค่ะ
โอ้
โอ้พี่มิ้นขาด้วย
พี่มิ้นขามีพี่มิ้นขาด้วยนะ
ต้องการกินอะไรด้วยนะ
โอ้ยเงือดไหล พี่เบิ่งเห็ดแล้วก็มาเบิ่งต้มเครื่องในหมูจ้าพี่น้อง
กินแล้วกินได้ทั้ง
ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่หมูต้มแล้วติเฮ็ดจังไดติย่างติ
บ่ต้ม
ต้มจังซี่ติ
กับข้าวเด้อ
นี่แหละค่ะพี่น้อง อาหาร <laughs> อาหารเฮียนนั่นเฮียนนี่อันนั้นเฮียนลูกไผ่ อันนี้เฮียนพี่สาวบ้านพี่สาวอันนั้นบ้านลูกไผ่เก็บเห็ดมาใหม่ๆก็ได้กระตาหนึ่งผลว่าเราไปเก็บข้าวเดียวก็ได้บ่ทันเที่ยงจักบ่รู้ว่าเขาไปตีใด
มาหรือ
มาแล้วเด้
ไปหาทุ่ม
ต้มเครื่องในหมูค่ะพี่น้อง คืออยากดิ กินอันนั้นกินอันนี้ไปสลับ
เต็มตาบ่ล่ะ
เต็ม ได้เต็มตามันนั่นล่ะเห็ดนะ
เอาคือว่าแจ่วแซ่บ
กับบ่รู้คือกัน
แกงแซ่บบ่
แซ่บแจงก็แซ่บดูได้ล่ะ แจงกินประจำใส่ ดอกโอ้ใส่ยอดผักปังแซ่บอยู่
แซ่บมาละมึง
เอาก็แซ่บเงาก็ว่าแซ่บตัวเนาะสิวางได้เนาะ
สั่นละว่ายวง แซ่บที่มันนะก็
แซ่บอยู่เขาก็ว่ามันหวานละเห็ดขาวนี่ก็ได้
ตำเจียวหอม
เอ้า ได้อาหารการกินให้กันเบิ่งล่ะพี่น้องเอ้ย
บอกเต้ยเอาบอกน้องที่เลยมาก
มีอันหนึงกับ บ้านหนึ่งมีอันหนึ่งบ้านหนึ่งมีอันหนึ่ง กับบ่มีเฮียนอื่นบ่มีบ้านอื่นหรอกค่ะมีแต่บ้านพี่น้องเจ้าของล่ะ บ้านลูกไผ่ บ้านพี่สาว ค่ะพี่น้อง เอา ปิดไว้ ถ้าให้กันเบิ่ง
แล้วออกมาล่างแล้วก็สิใส่น้ำต้มไม้
เอ้ย